กลับมากันอีกครั้งหนึ่งนะครับในเกมประตูนะฮะหรือเกม Doors นั่นเองนะครับผมแต่ว่าผมยังไม่เคยเล่นแบบ fan-made เลยนะฮะวันนี้เราจะมาเล่นกันสักเกมหนึ่งนะครับซึ่งผมไปเจอเกมนี้มาฮะ Doors But Kawaii เป็นเกมประตูเวอร์ชันน่ารักครับผมเข้ามายังล็อบบี้นะฮะคุณผู้ชมครับ ซึ่งพอเข้ามาดูด้านล็อบบี้นะฮะคล้ายๆกับเกม Doors เวอร์ชัน original เลยบรรยากาศให้แบบความน่ารักอยู่นะใช้ได้อยู่นะเราจะมาลองเล่นกันนะครับว่าเกมนี้จะทำดีแค่ไหนนะครับเป็นเกม fan-made นะฮะคุณผู้ชมเรามาลองกันเลยดีกว่าคนเยอะด้วยนะเกมนี้เอ้ยไปแจมทันไหม12 คนเลยเหรอเฮ้ยเดี๋ยวเอาไปลองอ๋อต้องกด E ด้วย ลองไปจอยกันดูครับ12 คนแต่ว่าเข้าไปได้7 คนนะฮะมากันเลยเกม Doors เวอร์ชัน Kawaii first person เหมือนกันนะฮะโอเคไปแยกย้ายกัน <laughs> เดี๋ยวนะจะสับสนกับไอ้ตัวนี้ไหมเนี่ย <laughs> มีการแต่งชุดคอสเพย์ด้วยโอเคครับไปครับลุยครับผมห้องเบอร์1ของเรา เรามีกันทั้งหมด7 คนนะ <laughs> ผมสงสัยว่าถ้าแบบไอ้เจ้ารัชมานี่คือแบบไม่แย่งเข้าประตูกันเหรอโอ้โห เอามามีไหมมีของไหม ไม่มีเปิดไม่ได้ด้วยมาครับ ไปกันอย่างแบบบอยแบนด์กันเลยโอ้โห <laughs> เดินกันไปเป็นฝูง people อุ้ยไฟกระพริบไฟกระพริบเดี๋ยวไม่มีทางเข้าขอซ่อนก่อนซ่อนโอเคมีอะไรไหม ฮัลโหลอุ้ยมาแล้วมาแล้วมาแล้วเงี้ยว <laughs> เจ้ารัชนี่เองอ้าวมีคนเข้าไม่ทันด้วยขอเสียใจใส่เจียด้วยนะเฮ้ยแต่ผมยังไม่เห็นหน้ารัชเลยอะ เดี๋ยวค่อยไว้ดูแล้วกันนะ อุ้ยทางแยกแบบนี้นั้นทางแยกไว้นะไว้หนีซีไม่ใช่เหรอ <laughs> อุ้ยอะไรอะ มีเปิดของได้ด้วยแฮะไม่มีอะไรฮะเฮ้ยรอด้วยสิอ้าวเหลือก็4 คนแล้วเหรอ เดี๋ยวนั้นแล้วคนอื่นนะเข้ามาแล้วห้องเบอร์อะไรอุ้ยไฟกระพริบไฟกระพริบแบบนี้ซ่อนสิครับรออะไร มา ไม่มา ไม่มีอุ้ยเฮ้ยเอา โอ้เจออะไรวะเมื่อกี้ ambush ไอตัว ambush รีวะโอ้โหผ่านต่อหน้าต่อตาตอนนี้เราเห็นจังๆตัวหนึ่งแล้วนะ อุ้ยไฟดับซ่อนเลยจ้า เอาโดนแย่งอีก ซ่อน เสียงได้มา seek ปะ อ๋อแค่ seek แค่ seek โอเคไม่เป็นไร <laughs> อ้าวอุ้ยตัวอะไรอ่ะเฮ้ยเดี๋ยวซ่อนกันไม่ปะวะ เมื่อกี้ตัวอะไรไม่ใช่ ambush อ่ะสีมันแปลกๆไม่ใช่สีเขียวอะ หรือ ambush ถูกแล้วแต่ว่า มันอีกแบบนึงเหรอ ดูดิวนหลายรอบมากเลยบางทีก็งงนะเวลามันวิ่งผ่านไป <laughs> เวลามันวิ่งผ่านแล้วแบบ ไม่โดนได้ไงวะ <laughs> ห้อง30โอเคมา32 33เตรียมตัวผมว่าต้องเตรียมตัวเจอ seek ได้แหละแต่แถว35นี่แหละ เดี๋ยวก็มาอุ้ยมาแล้วแน่เลยเตรียมตัววิ่งนะครับ มายัง มาแล้วเจ้า seek โคตรน่ารักเลย <laughs> โคตรน่ารักเลยมาเร็วเร็วเร็ว 36 36มันจะช้าตรงที่ประตูเปิด delay เหลือเกิน เร็ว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 อันนี้เราต้องวิ่งเองนะเราเปิดเองด้วย <laughs> จะพ้นไหมเนี่ยมายังอุ้ยตามมาติดติดตามมาติดติดเบอร์39เร็ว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  delay มาก เสียงเพลงยังแบบหลอกหลอนอยู่นะฮะ40 40อุ้ยตามมาติดติด41 41อย่าเสียงอย่าอุ้ย <laughs> มันจะไปพ้นได้ยังไงวะคือแบบประตูเปิดช้า มาก โอเค35ละ อุ้ย มาแล้ว มาแล้วอุ้ยผิดทาง ต้องทางนู้น แย่แล้ว กินเวลาไปเยอะด้วยทันปะวะ เร็ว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 อุ้ยเปิดประตูเปิดให้มันไวๆหน่อยสิ เร็ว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  โดดไปถอยโอเค ไม่ได้จะซ่อน <laughs> ไปเร็ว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 อุ้ยตามมาติดติดแล้วตามมาติดติดแล้วเร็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 ว39 39อีกประตูเดียว40ป่ะ40ป่ะจบที่40ป่ะจะไม่ผิด โอเค ยังไม่จบอุ้ย อุ้ยเดี๋ยวถ้าซ่อนในตู้ได้ปะถ้าซ่อนในตู้ ซ่อนในตู้ได้ปะ มาแล้วปะเหมือนวิ่งอย่างนั้นไม่ทันอุ้ยเฮ้ย <laughs> seek ไม่เห็นเหรอ seek ไม่เห็นอุ้ยเสียงน้ำป๊อกหายไปแล้วเหรอ เอ้า <laughs> seek เดินผ่านไป โอ้ โอ้ซ่อนตู้ก็ได้โอเคจำไว้นะทุกคนใครที่วิ่งหนี seek นะครับซ่อนตู้ได้นะครับ <laughs> ทำไปได้ โอเคทีนี้เราก็จะมาเจออุ้ยไฟดับแยะแป๊บหนึ่งซ่อนกัน <laughs> มีวนมาไหมวนกลับมาไหม ไม่มีนะ โอเคไปผ่านมาเป็นชิวๆเลย44แล้วครับคุณผู้ชมทีนี้เป้าหมายคือต่อไปเราคือ45 50ดิ ต่อไปคือห้อง50นะครับอยากเห็นว่าห้องสมุดจะเป็นอย่างไรนะครับล็อกไหมไม่ล็อกสวยเอาล่ะทุกคนเตรียมตัวให้ดีใกล้ถึงห้องสมุดแล้ว ห้อง50เดี๋ยวนะประตูมันไม่ใช่แบบนี้เนี่ย อ้าวไม่มีเหรอ อ้าวไม่มีห้อง50เราไม่เจอไก่ตัวนั้นเหรออ่ะงั้นผมลองเดินไปเรื่อยๆซิว่ามันจะสุดที่เท่าไหร่100หรือเปล่า อุ้ยโอ้โหยังจะเจออีกเนาะให้ตายเถอะ โอ้ยเจอซ้ำซ้อนเกินไปแล้ว เราจะตายเพราะไอ้โจแมงก็จีไม่ไอ้ตัวแมงมุมไม่ได้นะเลือดเหลือครึ่งหนึ่งแล้วนะตอนเนี้ยคือถ้าแบบไม่มียาให้นี่คือแบบโกรธมากจะโกรธมากไหนๆก็มาละอุ๊ยอะไรอ่ะฮะ Doors But Kawaii Rush 2001โปสเตอร์เหรออันนี้ผมได้อะไรโปสเตอร์เหรอเจอของแปลก แต่ตอนเนี้ยอยากได้ยามากกว่า ไม่มีให้เลยอ่ะผมไม่เจอไอ แมงกุจิเลยนะบอกตรงวิทางยาวแบบนี้ จะเจอ Seek อีกรอบไหม original ก็เจอ Seek ตอนใกล้ๆแบบ ห้อง90ป่ะ80 85อย่างเงี้ยแล้วเราซ่อนตู้ไปเอาป่ะเอาป่ะเมื่อกี้เราซ่อนตู้ได้เดี๋ยวเราซ่อนตู้อีกรอบหนึ่ง <laughs> อุ้ยมาวะอันนี้ต้องมาแน่นอน ไม่ Rush ก็ Ambush อุ้ยไอ้นี่นี่หว่า Ambush เวอร์ชันสีฟ้าเงา วน6รอบวน6รอบรอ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  ตรงนี้วน6รอบ2เดี๋ยวมันนับยังไงอันนี้3เมื่อกี้เราเท่าไหร่อ่ะ4ถ้ารวม2ไอ้ตรงนู้นด้วย4อ่ะ5แล้วก็ไปอีก1 6มาอีกไหม ถ้านับเท่านับไปซ้ายไปขวานี่รวมกัน6ก็คือครบแล้วนะโอเคเงียบอย่างนี้มาไม่มาแล้วล่ะสงสัยไม่ช็อต 79คุณผู้ชมครับนี่ผมจะพิชิต100ห้องเลยหรือเปล่าดูกัน80แล้วประมาณ85น่าจะเจอ Seek อุ้ยมาแล้ว Seek มาแล้วอุ้ยเดี๋ยวนะทางไหนทางนี้ทางนี้นี่ซ้อนมาซ้อนมาเอาซ้อนมาซ้อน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  ให้ Seek ผ่านให้ Seek เดินผ่านไป ให้ Seek เดินผ่านไป มายังมายังมาแล้ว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  ตอนนี้น่าจะเดินไปแล้วเดินไปแล้ว เดินผ่านเราไปแล้วเดินผ่านไปแล้วเดินผ่านไปแล้ว <laughs> Seek ฉันตามนายอยู่นะ <laughs> Seek Seek เรากัน Seek Seek นายลืมเราอ่ะ Seek <laughs> ตามหลัง Seek เฉย โอ้ my god Seek มันต้องตามเราไม่ใช่เหรอแล้วเราตาม Seek เฉยไปยังไปยังเสียงไปไกลมากแล้วรอด้วยดิเรา Seek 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 หายไปแล้ว <laughs> ได้เหรอวะ โคตรโกง มันก็ต้องมีเขาเรียกว่าอะไร tactic นิดนึงนะฮะเนื่องจากว่าห้องเปิดประตูช้ามาก <laughs> ความ delay ก็ต้องเจออย่างนี้แหละเอาล่ะคุณผู้ชม94แล้วครับ โอ้ยเจอกุญแจเลยเลย แล้วหลังอุ้ยเจออะไร Ambush โปสเตอร์ ambush โอเค ได้กุญแจด้วยแถวนี้พอดี นี่ก็ให้สะสมโปสเตอร์ด้วยเหรอมาครับคุณผู้ชมครับห้อง100ห้อง100ที่ทุกคนรอคอยหา เอา ไปต่อ เอ้าไม่ได้สิ้นสุดแค่ห้อง100เหรอแล้วจะไปเจออะไรอะ What the hell โอเคงั้นสรุปหลังห้อง100ไปมันมีไปต่อได้นะครับซึ่งใครอยากลองเล่นต่อก็ไปลองดูได้นะครับตอนนี้เดี๋ยวเอาไว้แค่นี้ก่อนละกันนะครับจบที่ห้องเท่าไหร่ดีเราอยากเห็น Seek อ่ะไม่ใช่ Seek ดิไอตัว Rush อยากเห็นตัว Rush อ่ะ มาไหมเนี่ยอันไหนก็รอแล้วมาขอเห็นจังๆหน่อยดิอยากเห็น Rush แบบชัดๆไม่ใช่ Ambush นะมาไหม Ambush ชัวร์ <sighs> โอเคครับผมก็เอาไว้เท่านี้ก่อนละกันนะครับสำหรับ map ประตูหรือ map Doors นะครับในเวอร์ชั่น But Kawaii นะฮะเกมประตูแต่น่ารักนะฮะน่ารักอ้อ <laughs> เอาไว้เท่านี้ก่อนละกันเดี๋ยวถ้ามันมีอัปเดตแบบมีตัวอื่นอะไรเข้ามาอย่างนี้นะครับยังมีหลายตัวเลยที่แบบเรายังไม่เจอนะฮะเอาไว้แค่นี้ก่อนละกันสำหรับวันนี้ขอลาท่านผู้ชมไปก่อนนะครับเอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากช่องนายแมวดำนะครับสำหรับวันนี้ขอลาท่านผู้ชมไปก่อนนะครับบ๊ายบายจ้า วู้